สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear Index ยี่สิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ สี่สิบสอง กับบรรยากาศของตลาดที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เราน่าได้ปริญญาเอกด้านการติดดอย โดยเฉพาะคนที่ถือออคอยนะคนที่ถือ Bitcoin พอร์ต Bitcoin ส่วนใหญ่โอเคนะช้าๆได้พาเล่มเขียว แต่ออคอยเนี่ย เละ หลายคนที่ถือออคอยเพื่อนผมเพื่อนในช่องญาติพี่น้อง ตอนนี้ไม่ดูพอร์ต ดูอย่างเดียวดูยอดสิทธิ์คนละครึ่งเหลือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ล่าสุดมันมีข่าวลือนะข่าวลือที่ต้องย้ำว่าเป็นแค่ข่าวลือ และมีการออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้แล้ว แต่ดูเหมือนไม่จบนะครับ ข่าวลือที่บอกว่า Wintermute Market Maker รายใหญ่เจ้าหนึ่งเนี่ยกำลังจะฟ้อง Binance แล้วก็มีข่าวออกมาว่า Wintermute ไม่ได้จะฟ้อง Binance เรื่องนี้ควรจะจบนะทีนี้ย้อนกลับไปคร่าวๆก่อน สิบ ตุลาคม วันที่คนบนโลก Crypto ไม่มีวันลืม วันที่มีการ liquidate มากที่สุดตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ มูลค่า market value เนี่ยหายไปประมาณ หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ยอด liquidate ตัวเลขคร่าวๆเขาบอกประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก่อนหน้าที่มีการ liquidate ครั้งใหญ่เนี่ย ถ้าใครจำได้ มันมีวาฬที่ตั้ง short นะวาฬที่เรียกว่าวาฬตาดามุส มันรู้อนาคต หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ลุงทรัมป์ออกมาโพสต์บน Truth Social จะคิดภาษีนำเข้าประเทศจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอลุงทรัมป์โพสต์ปุ๊บระนาดลง ทุกพอร์ตที่เป็นพอร์ต future เละ ต่อให้คุณเป็นคนที่เทรดระมัดระวัง ใส่หมวกกันน็อกนั่งหน้าคอม ตั้งเลเวล สอง เอ็กซ์ วันนั้นหัวแตกนะหนึ่งในนั้นคือ Wintermute และเขาเสียหายเป็นร้อยล้าน เสียหายเพราะอะไร position เดียวกันยกตัวอย่างสมมุตินะครับ สมมุติเอ่อ Dogecoin อันละห้าบาท Exchange อื่นๆ ตอนมี Flash Crash เนี่ย อธิบายคร่าวๆคือ ห้า บาท Dogecoin Exchange อื่น Flash Crash ลงมาเหลือ สาม บาท สองบาทเก้าสิบ แต่ของ Binance เนี่ย มันลงมาบาท ยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า มันเป็น Flash Crash ที่แบบล้างทุกพอร์ตที่ขวางหน้าทำให้ Wintermute เนี่ย ขาดทุนและกำลังพิจารณาทางเลือกในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับ Binance ซึ่งเอาละตอนนี้ Wintermute ออกมาบอกแล้วว่าเป็นแค่ข่าวลือนะแต่มันก็มีการกระจาย FUD บนโลกโซเชียลว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ Wintermute มันอาจจะมี Market Maker คนอื่น วาฬตัวใหญ่ๆ คนที่มองว่าการ liquidate ของ Binance ไม่แฟร์เนี่ยกำลังพิจารณาดำเนินคดีกับ Binance และมันอาจจะเกิด class action lawsuit การรวมตัวกันฟ้องหรือเปล่า และถ้ามันเกิดขึ้น แน่นอนคนที่มีเงินไว้กับ Binance มีเหรียญกับ Binance อาจจะถอนออกมาก่อนหรือเปล่า หรืออาจจะมีการขาย อาจจะเกิด domino effect อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นหรือเปล่า นั่นคือ FUD ที่หลายคนพยายามกระจายบนโลกโซเชียล แต่มันไม่ใช่ FUD ที่แบบคนนี้คอมเมนต์คนนั้นคอมเมนต์ มันเป็น FUD ที่พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่ผมต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ หรือมันอาจจะมีเหตุการณ์ Black Swan Event ที่เราไม่คาดฝันก็ได้นะครับ วันที่ผมเทรด Binance เนี่ยเพื่อนวันที่สิบตุลาคมเนี่ย ยอมรับว่าคาดไม่ถึงนะคาดไม่ถึงว่าระบบของ Binance มันจะ liquidate แรงขนาดนั้น และถ้าเราไปดูบนคอมเมนต์บน Reddit บน Twitter เนี่ย บาง region บางพื้นที่เข้า Binance ไม่ได้ เข้าไปเติม margin อะไรไม่ได้เลย ในขณะที่ exchange อื่นๆเนี่ย มันทำได้นะครับ เพราะนั้นเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราต้องใช้วิจารณญาณในการอ่าน FUD และวิเคราะห์กันเอาเอง แต่อย่าเพิ่งตกใจอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้มันเป็นแค่ข่าวลือ ซึ่งข่าวลือเราทราบดี บางทีเงียบไปบางทีกลับมากัดตลาดที่ก้น เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวนี้ คิดยังไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอต้องปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปสุดดาวกลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสปาเซซับและเชนรู้นามแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคต Crypto ต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป